สวัสดีครับมาพบกับรายการสาระเร็ว EP 45 นะครับกระผม รายการสาระเร็วนะครับถ้าไม่มาไม่เอาฮาแน่นอน ไม่น่าใช่นะคอนเซปต์เนี้ย รายการสาระเร็วนะครับเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ทั่วโลกทั่วโซเชียลทุกอย่างมานั่งเล่ามานั่งดูมานั่งชมมานั่ง react อย่างรวดเร็วนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้เจอทุกวันพฤหัสครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม เพราะเป็นการเสียเวลาฮะ ไม่เป็นเสียเวลาสิไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจกันบ้างครับไป มันไม่ดังเลย อ๋อดังละเด็กที่หลงไหลไดโนเสาร์สุดๆมีแนวโน้มจะฉลาดกว่านักวิทยาศาสตร์แนะส่งเสริมความสนใจของลูก เอาละฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวเต็มๆแล้วก็เนื้อข่าวย่อๆจะเล่าเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับไปอย่างตัวผมมาชอบอยู่แล้ว ไดโนเสาร์ครับเพราะว่าจะมีอาทิตย์ ได้หยุดไม่ใช่ เอาละฮะเรื่องราวนี้นะครับเด็กที่มีความหลงไหลในไดโนเสาร์อย่างที่สุดนะครับมีแนวโน้มที่จะแสดงความฉลาดออกมาในระดับสูงกว่านะครับงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอินเดียครับและมหาวิทยาลัยวิสคอนซิลนะครับได้เปิดเผยถึงประโยชน์ทางสมองเมื่อเด็กๆครับสนใจอะไรบางอย่างนะครับเฮ้ย และใครหลายคนเคยมีประสบการณ์ร่วมที่สนใจอะไรบางอย่างในวัยเด็กอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ครับบางคนถึงขั้นจำชื่อยาวๆของไดโนเสาร์นะครับและชื่อทางวิทยาศาสตร์ของพวกมันได้ด้วยนะครับของสัตว์เลื้อยคลานก่อนยุคประวัติศาสตร์ได้อย่างมากมายอีกด้วยนะครับผม อย่างผมก็จำได้ครับแน่นอนครับไทแรนนอลอซัส คอนเทนต์นั้นนี้แหละ สมิธซอรัส และระดับความเชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์ที่เด็กนั้นมีสร้างความประหลาดใจนะครับอย่างยิ่งครับโดยเฉพาะเมื่อมุมมองในมุมว่าผู้ใหญ่ทั่วไปครับรู้จักไดโนเสาร์เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นด้วยนะครับนักวิทยาศาสตร์เรียกความหลงไหลแบบนี้ว่าความสนใจอย่างแรงกล้านะครับและซึ่งว่านักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจหรือไม่แน่ชัดว่าสาเหตุหลักเกิดจากอะไรนะครับที่ทำให้เด็กมีความหลงไหลเช่นนี้นะครับพ่อและแม่ส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับว่าลูกๆของพวกเขาครับเริ่มต้นความสนใจนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่านะครับพวกเขาสนับสนุนให้พ่อแม่ส่งเสริมความสนใจนี้ให้กับเด็กๆครับเพราะมันมีประโยชน์ต่อสมองจริงๆครับ ผมคิดว่าสำหรับเด็กหลายๆคนเหล่านี้นั่นคือรสชาติแรกของการเรียนรู้การได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในบางสิ่งบางอย่างนั้นทำให้พวกเขารู้สึกมีพลัง แคนเนต วาโควาลานักบรรพชีววิทยาและผู้อำนวยการอุทยานฟอสซิลจีนและเอริกแอดเดอร์แมนของมหาวิทยาลัยโรวันกล่าวงานวิจัยในปี 2008 ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยอินเดียและมหาวิทยาลัยวิสคอนซินพบว่าความสนใจอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสนใจในไดโนเสาร์นั้นนะครับสามารถช่วยให้เด็กๆมีพัฒนาการด้านความรู้ครับความเพียรพยายามการมีสมาธิและทักษะการประมวลผลข้อมูลเชิงลึกนะครับทั้งหมดนี้ครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโอ้และกล่าวโดยสรุปก็คือนะครับไดโนเสาร์ทำให้เด็กเรียนดีขึ้นและฉลาดขึ้นครับผลลัพธ์นี้ได้รับการสนับสนุนงานวิจัยก่อนหน้านี้ที่ทำแยกกันอย่างอิสระอย่างน้อย3ชิ้นนะครับซึ่งระบุไว้ว่านะครับเด็กที่มีความสนใจอย่างมากครับมักจะมีความฉลาดสูงขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะครับแต่เพราะอะไรครับดูเหมือนว่าความหลงไหลและความหลงไหลในไดโนเสาร์อาจจะทำให้เด็กเข้าถึงสิ่งใหม่ๆครับได้มากยิ่งขึ้นนะครับการเขียนคำถามการค้นหาคำตอบและการได้รับความเชี่ยวชาญเป็นกระบวนการความรู้โดยทั่วไปนะครับ โดยเคลลี่เชนนะครับนักจิตวิทยาบำบัดเด็กครับกล่าวไว้ว่านะครับแต่การสำรวจและการเรียนรู้หัวข้อต่างๆนะครับให้เชี่ยวชาญนั้นมีประโยชน์ครับเพราะนั่นคือวิธีการที่จะทำให้เป็นมืออาชีพครับและอาชีพหลักของเด็กก็คือการเล่นครับดังนั้นครับพวกเขาจึงทำงานโดยการเล่นผ่านมุมมองของสิ่งที่พวกเขาสนใจและเรียนรู้นะครับอ๋อ concentrate ในสิ่งที่ตัวเองสนุกเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยและซึ่งปัจจัยทำให้มีอิทธิพลหรือความสำคัญต่อการเรียนรู้หรือความสนใจของเด็กก็คือโรงเรียนครับและสภาพแวดล้อมทางสังคมครับเมื่อเด็กๆครับเข้าสู่โรงเรียนนะครับพวกเขาถูกคาดหวังว่าต้องบรรลุเป้าหมายทางวิชาการในหลายๆด้านครับซึ่งทำให้ไม่มีพื้นที่ในการเรียนรู้ผ่านการเล่นให้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งที่พวกเขาสนใจนะครับก็คือเรียนในด้านวิชาการมากกว่าการเรียนรู้ด้วยการเล่นนะครับทำให้ไม่มีความสนุกและเครียดครับแค่นั้นเองครับผมคิดว่างั้นนะในขณะเดียวกันนะครับองค์ประกอบทางสังคมเช่นเพื่อนหรือครอบครัวนะครับก็จะทำให้เด็กรับรู้ว่านะครับพวกเขาควรสนใจสิ่งนั้นต่อไปหรือไม่นะครับและตระหนักได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสนใจเหมือนกับพวกเขานะครับดังนั้นครับนักวิทยาศาสตร์แนะนำว่าหากต้องการสนับสนุนเด็กๆครับผู้ใหญ่ควรชื่นชมความสนใจแม้มันจะดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจสำหรับผู้ใหญ่ก็ตามนะครับเฮ้ยเรื่องจริงนะครับเนี่ยบ้านที่รับการส่งเสริมและกระแสตอบรับในเชิงบวกเช่นจอห์นรู้ว่าสัตว์นั้นเป็นสัตว์พิเศษจอห์นเก่งมากเมื่อคุณได้รับคำชมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากการที่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆครับคุณก็พร้อมแล้วนะครับอลิซาเบธชัตเทลนักบำบัดด้านการแต่งงานและครอบครัวกล่าวแม้เด็กๆที่สนใจในไดโนเสาร์ทุกคนจะไม่ได้โตมาเป็นนักบรรพชีววิทยาหรือนักขุดฟอสซิลแต่การเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวไดโนเสาร์ก็ช่วยให้ส่งเสริมความรู้ด้านอื่นๆให้เติบโตเช่นเดียวกันครับเฮ้ยน่าสนใจมากคำนี้ การเรียนรู้ด้านการขุดฟอสซิลต้องรู้จักการออกแบบระบบขนย้ายของหนักบนพื้นโลกขรุขระใช่หรือไม่ ลาโควาร่ากล่าวการเข้าใจระบบระบายความร้อนแบบ passive ที่มีประสิทธิภาพเองก็มีโซโลพอดเป็นผู้เชี่ยวชาญครับหรือขนนกที่มีตัวอย่างอย่างน่าอัศจรรย์ที่ไดโนเสาร์ทำสิ่งนี้เมื่อ 150 ล้านปีก่อน และความชื่นชอบในไดโนเสาร์อาจจะเป็นเรื่องสนุกเพียงชั่วคราวสำหรับใครบางคนนะครับแต่มันอาจจะสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ครับให้ก้าวขึ้นมาศึกษาในสิ่งมีชีวิตใหญ่ในอดีตนะครับถึงอย่างนั้นครับมันก็เป็นประโยชน์อย่างมีความหลงไหลในไดโนเสาร์นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่พ่อแม่จะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับอย่างน้อยก็เพื่อลูกน้อยได้มีความสุขในความสุขในวัยของเขานะครับอย่าดื่มน้ำผลไม้แบบนี้ครับแทบไม่เชื่อหูนะครับสาวผอม 48 กิโลกรัมนะครับไขมันพอกตับรุนแรงครับหมอเตือนอย่าดื่มน้ำผลไม้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆพูดเรื่องราวนี้ไว้อย่างไรกันบ้างครับไปที่ต่างประเทศนะครับหญิงสาวหนัก 48 กิโลกรัมครับมาหาหมอครับปวดท้องคลื่นไส้ครับเบื่ออาหารคุณหมอตรวจสอบแล้วเพราะว่าร่างกายมีไขมันพอกตับรุนแรงนะครับสาเหตุเพราะว่าเธอดื่มน้ำผลไม้2มื้อครับแทนการกินข้าวมานานนะครับเติมน้ำตาลเข้าไปด้วยนะครับทำให้ไขมันพอกตับได้ครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป ดร.เหวยชี่หังแพทย์ชาวไต้หวันครับออกมาเตือนอีกครั้งว่านะครับคนผอมไม่เป็นโรคไขมันพอกตับนี่เป็นความเข้าใจผิดบ่อยๆเกี่ยวกับโรคนี้นะครับพร้อมยกเคสผู้ป่วยอายุเกือบ30ปีครับตัดสินใจมาพบหมอครับเพราะรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องครับปวดท้องเล็กน้อยใกล้สีข้างขวานะครับเบื่ออาหารและการเห็นอาหารมันเยิ้มทำให้เธอคลื่นไส้นะครับแต่สุดท้ายต้องตกตะลึงพบการตรวจว่านะครับเป็นไขมันพอกตับครับในระยะที่2นะครับแม้ว่าร่างกายของเธอจะผอมแล้วก็ตามนะครับคุณหลินสูง 163 เซนติเมตรนะครับแต่น้ำหนักน้อยกว่า 48 กิโลกรัมนะครับค่าดัชนีมวลกายของเธออยู่ที่ 18.1 ครับซึ่งหมายความว่านะครับเธอมีรูปร่างผอมเพรียวนะครับนอกจากนั้นครับหน้าท้องของเธอยังขยายขึ้นเล็กน้อยนะครับร่างกายของผู้ป่วยยังบางมากครับโดยเฉพาะแขนและขาจริงๆแล้วนะครับเมื่อมองจากภายนอกครับก็เดาไม่ได้เลยว่าเธอมีน้ำหนักมากกว่า 45 กิโลกรัมนะครับคนไข้ครับบอกกับว่านะครับว่าเธอเห็นพุงของตัวเองใหญ่ขึ้นครับก็คิดว่าอ้วนลงพุงเพราะนั่งทำงานในออฟฟิศเยอะมากครับ ไม่ว่าไขมันในร่างกายทั้งหมดนั้นหรือดัชนีมวลกายหรือ BMI นะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับตราบใดที่ปริมาณไขมันสะสมในตับครับมีสัดส่วนมากกว่า 5% ของน้ำหนักตับครับนั่นก็หมายความว่าไขมันพอกตับนะครับแน่นอนว่านะครับคนมีน้ำหนักเกินหรือเป็นโรคอ้วนนะครับมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคนี้นะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคนผอมจะไม่เป็นโรคนี้นะครับความเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ยิ่งสูงขึ้นนะครับในผู้ที่ขาดสารอาหารและควบคุมอาหารมากเกินไปนะครับโอ้โห และในกรณีของคุณหลินนะครับการรักษาที่มีประสิทธิภาพนะครับยังคงใช้การบำบัดทางแพทย์นะครับควบคู่กับการไปเปลี่ยนอาหารครับการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะครับและการพักผ่อนอย่างเหมาะสมครับคุณหมอเว่ยยังพบสาเหตุของการป่วยของเธอครับการรับประทานผลไม้ครับในแบบที่ทุกคนชื่นชอบครับขนาดคิดว่าดีต่อสุขภาพและมักใช้ในการลดน้ำหนักครับรวมถึงการดื่มน้ำผลไม้มากเกินไปด้วยนะครับโดยคนไข้บอกนะครับเธอต้องการลดน้ำหนักครับเลยมักดื่มน้ำผลไม้แทนมื้อเช้าและมื้อเย็นครับอย่างไรก็ตามครับเนื่องจากชอบทานหวานนะครับกลัวว่าจะไม่ได้สารอาหารครับจึงเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงเสมอนะครับอีกทั้งยังเติมน้ำตาลและน้ำผึ้งลงไปในน้ำผลไม้อีกด้วยนะครับฮะและคุณหมอยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่านะครับน้ำตาลในผลไม้ครับมีฟรุกโตสมากนะครับต่างจากกลูโคสซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักครับและนำไปใช้ในการเลี้ยงดูเซลล์ได้โดยตรงนะครับแต่ฟรุกโตสครับต้องได้รับการประมวลผลโดยตับก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายนำไปใช้นะครับในขณะเดียวกันครับตับเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่สามารถเปลี่ยนน้ำตาลฟรุกโตสให้เป็นกลูโคสได้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปครับตับจะทำงานหนักเกินไปและเริ่มเปลี่ยนจากฟรุกโตสไปเป็นไขมันครับ และการรับประทานผลไม้สดนะครับซึ่งมีใยอาหารครับสามารถขัดขวางการดูดซึมน้ำตาลนะครับและช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วครับจึงควบคุมแคลอรี่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแม้จะเป็นอาหารที่ดีนะครับแต่การบริโภคมากเกินไปครับจะเป็นการเติมน้ำตาลลงในน้ำผลไม้เหมือนผู้ป่วยรายนี้ครับจะทำให้เกิดการสะสมของไขมันในตับครับและทำให้เกิดโรคไขมันพอกตับและภาวะไขมันในเลือดสูงขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับโหสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ EP นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณนะครับ